ไทยแลนด์ JP ทัวร์
วันนี้พบกับช่อง ไทยแลนด์ จี พี ทัวร์ นะครับวันนี้เราก็มาสำรวจวัดร้างอีกหนึ่งที่นะครับเป็นวัดไม้แดงนะครับอยู่
ครับผม
ตำบล
บ้านป่า
ตีลง
ตำบลตีนรงค์
เออ
อยู่ บ้านป่าใช่ไหมเขาเรียก
อำเภอชโย
อำเภอชโยเขาเรียกเขาเรียกชุมชนบ้านป่านะครับบ้านป่าก็
โพชโย เอฟเขา เอฟ ซี เขาแนะนำมา
จังหวัดอ่างทอง มีเอฟ
เออ
ซีนำมา
ครับผม แล้วก็หลานหลานพวกทีมงานผู้ใหญ่ฝันมาบอกพี่
แนะนำ อ่ะ
ช่วยมาสำรวจให้หน่อย เพราะว่าเขามาขอหวยกันแล้วก็พอดีมีเสียงข้างในก็วิ่งกัน
อ๋อก็มีตีอะไรวะ
วิ่งกันป่าลาบบอกพี่ลองลอง
ตีสองโอ้โห
ตีสอง
ที่นี่ก็เป็นสถานที่
แต่เมื่อกี้ลองพ่อปู่
รุนแรง
ลองสัมผัสดูแล้วเอาเรื่องครับเอาเรื่อง
ครับ ตีสองแล้วตอนนี้
เป็นเวลาของเขา
เมื่อกี้
เป็นเวลาของเขา
เวลาของเขา
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปสำรวจข้างในกันครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันครับ
ตัด อันนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะมาขอหวยกันเยอะ
อ่ะ
คือความศักดิ์สิทธิ์เยอะ
อ๋อ
มันก็เป็นวัดร้างสมัยอยุธยาที่
คือ อืม
ถูกทิ้งรกร้างโดยไม่มีการบูรณะไง
อ๋อครับ คนที่นี่นี่ เห็นตั้งเครื่องสูบน้ำไม่กลัวหายเลยอะ
อ่าเนี่ยตั้ง
นะ
เขาบอกว่า
เห็นเอารถจอด
คือค่ำคืน
รถตีตีตีขุบตีนาจอดนี่ไม่มีหายครับบอกใช่ไหม
อืม ครับ
ไม่มีใครไม่มีใครกล้าเข้ามานะ ที่นี่ก็เป็นวัดร้างนะครับวัดร้างอีกที่หนึ่งสมัยอยุธยานะครับ
ครับ
บ้านป่าเนี่ยเราไปสำ
เมื่อก่อนพม่าจะเดินทางแถวเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ไปเอ่อวัดไอ้ชัยสิทธิ์อ่ะ
วัดโกกาก
วัดโกกากนั่นแหละอ่า
วัดโกกากหลวงพ่อดำ
นะครับ
ก็วัดนี้ก็อยู่กลางทุ่งนะครับกลางทุ่งเลยถ้าตั้ง
อืม
จี พี เอส มาไม่มีแน่นะครับไม่ขึ้นแน่เราก็อาศัยถามจากชาวบ้านคนแถวนี้นะครับ
บ้านอ่าแถวว่าบ้านป่านะเขาบอกว่า
ครับเขาเรียกชุมชนบ้านป่าครับแถวนี้นะครับ
เขาบอกว่าจะมีวัดข้างๆอีกวัดมาอ่าวัดป่ายาง
วัดป่ายางอีก
อืมป่ายางแต่มันไม่มีไอ้โบราณสถานอะไรเลย
อ๋อไม่มีแล้ว
นี่ก็พื้นที่นี่นี่ดูดิเป็นโคกมาก่อนเขาว่าใหญ่มาก
ที่นี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
เดี๋ยวครับ หยุดใช้เสียงแป๊บครับ
เข้ามาเขามา
เอาเถอะนะ
เขามาทักแค่พี่
อืมเดี๋ยวหยุดใช้เสียงแป๊บ
คือเป็นอีกวัดหนึ่งที่น่ากลัวมาก เนาะ
ก็
รู้สึกว่าแถวนี้จะ
หลานผู้ใหญ่ขวัญวิ่งอ่ะวิ่งกันมาหลายแล้วเราบอกพี่มาสำรวจอ๋ออย่างนี้เองเรารู้แล้ว
เขาเขาเห็นอะไรเขาเขาก็เห็นสิ่งลี้ลับเลยใช่ไหม
อ่าใช่
อืม ก็ปู่คอนก็เดิน นำเข้าไปก่อนแล้วนะครับ โอ้ก็มีคนมาทิ้งสารทิ้งอะไรด้วย
โอ้มีคนเอา เอาสารเสริญมาไว้
อืม นี่ก็เป็นวัด เก่าแก่มี
เนี่ยมีรอยมีอิฐนะ
มี เอฟ ซี จากอ่าที่
แถวอำเภอชโยนี่แหละ
แถวอำเภอชโยนี่แหละ
ครับ
นี่นี่นี่เป็นมีพระเก่า นี่ครับมีพระมีเป็น
อ๋อ เราเห็นพระอ่าพระพุทธรูปหินทรายแล้วนะเห็นไหม
ใช่ครับนี่พระพุทธรูปหินทรายของวัดไม้แดงนะครับวัดไม้แดง
อ่า
ที่นี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของ
ตรงนี้คาดว่าจะเป็นอุโบสถไหมปู่
ชโย นะครับอ่างทอง
อุโบสถนะ
เนี่ยอุโบสถน่าจะเป็น
ข้างในรกมากเลย
ทางนี้น่าจะเป็นอุโบสถนะครับอุโบสถ
เดี๋ยวกล้องกล้องลง รกมากเลยนะมีโคกอะไรอยู่ข้างในปะ
เมื่อก่อนมีพระมีพระธุดงค์มาปักกลดนะ
มีพระธุดงค์มาปักกลดสมัยก่อนใช่ไหมปู่ใช่ไหมอืม
อ่า เขาว่าชาวบ้านต้องเอาขุดมาเจาะบ่อให้กับพระธุดงค์อยู่อ่ะ แล้วก็ยังไงไม่รู้นะ
อ๋อ อ๋อนี่คือกฎพระไงเนี่ยหรือไงหรือเฉียงนา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี่บ่อน้ำบ่อน้ำ
อ๋อเฉียงนาเฉียงนา
บ่อน้ำ
เก่า อ๋อ
เขาเจาะให้เอ่อพระธุดงค์อยู่
อ๋อบ่อบ่อบาดาล
ครับ
ดูทิ้งผ่านทิ้งอะไรเห็นไหม เนี่ยเขาไม่กลัวหายเลยไหม คือไม่
เครื่องสูบน้ำตัวอะไรอยู่เนี่ยทิ้งหมดเลยเขาชาวนาทิ้งเลย
เครื่องสูบน้ำสูบน้ำทิ้งหมดไหม คือชาวชาวบ้านนี่ถ้ามา สูบน้ำทำนาที่นี่ก็ของนี่ไม่มีหายนะครับก็คิดดูว่าสถานนี้สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ครับ ครับ
เหลืออยู่องค์พระนี่เองหมอ
นะครับ ครับ
โอ้โหเดี๋ยวลองเข้าลองเข้าไปดูดิ
อ่ะเจษลองนำ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ลองเข้าตามเข้าไปดูครับ
เนี่ย
ครับ
เหลืออยู่องค์พระนี่เอง
นี่นี่นี่หันหน้าไปทางไหน
นี่เรา
ทรายเห็นไหมหินทรายไหม
หินทรายหินทรายสมัยอยุธยาเห็นไหม
อยุธยาอยุธยาอยุธยาพม่าตี อยู่ที่เนี่ย
โอ
อืมเนี่ยเนี่ยพวกหินอ่าอะไรนะพวกทรายอิฐแดงยังอยู่เลยนะครับก็ที่ไปสำรวจก็จะเจอเกือบทุก
้ ครับ
แสดงว่าพื้นที่กว้างมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ที่เลย ใช่ครับ พื้นที่ก็รกร้างหมดแล้ว
อ่า
กว้างมากก็ยังเห็นแค่นี้
ก็เป็น
เนี่ยลองดูลองดูหินนี่สมอยุธยาตอนไหนเนี่ย
เหลือ น่าจะเป็นอยุธยาตอนต้นๆนะครับเพราะว่า พม่าก็เดินเดินมาทางนี้ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
พม่าก็น่าจะเดิน
ตีตั้งแต่สิงห์บุรีมาไงเราเราตีมาตีตีตีวัดมาตีวัดมา
อ่า
อืม น่ากลัวนะพี่เนาะ
ครับ
นี่คืออยู่
ถึงว่าเพื่ออ่าผมรู้แล้ว
เขาอยู่โคกเลยอ่ะเป็นโคกเป็นดอนเลยอ่ะ
ใต้โคกอาจจะมีอะไรเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นพื้นที่วัดเดินได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยในป่านะดูอาจจะว่าเอาเออ
แต่เรา
อืม เราก็เข้าไปสำรวจไม่ได้แล้วคือคือน่าจะ
ได้เท่านี้ ก็เป็นโคกธรรมดา
เป็นโคกและตรงนี้น่าจะเป็นพระอุโบสถ
ครับ
เนี่ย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 องค์พระอยู่ดี
เก่า ใช่ครับน่าจะเป็นพระอุโบสถเก่าของ
องค์พระหินทราย
เขาบอกว่าเมื่อก่อนพระเยอะนะแต่เจอมือดีขโมยหมด
เหรอ
อ๋อ เมื่อก่อนคือมีทรัพย์สมบัติเยอะเหรอปู่ใช่ไหม
ใช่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 
แต่ก็มีมือดีก็น่าจะ
วันนี้เราก็ได้มาสำรวจให้นะนะ
ใช่ครับมาสำรวจให้นะครับเพราะว่ามี
อ๋อ
เอฟ ซี บอกว่า ลองมาสำรวจดูหน่อย
ถึงว่ามันน่ากลัวอย่างนี้เอง
ที่นี่เขาบอกว่าแหล่งแล้วน่ากลัวนะครับ
แรง ครับ
แต่เราก็ทีมงานเรามาดีนะครับ
ครับ
ก็เผยแพร่บารมีของวัดล้างนะครับ
อืม
ลงไปทางใน YouTube นะ
เนี่ยถ้าพระธุดงค์รู้นะ ปรากฏเลย ชอบชอบเนี่ยมันสงบเงียบ
อืม เออพระธุดงค์ต้องจิตแข็งๆด้วยนะ
อ่าครับ
มาปักทรงเด่นไม่ได้นะ
เนี่ย <laughs> เอฟ ซี ดูอะไร
ขนลุกเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ธรรมดา
ที่นี่น่ากลัวมาก
ไม่ธรรมดาตรงเนี้ย
ทางนู้นเดินไปอีกได้ไหมครับไม่ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวลองโดนโดน
ได้ก็เดินวนๆดู
ได้ไหมอ่าลองเดินวนๆดูหน่อยครับ
ไม่ธรรมดา เอาเรื่อง
ที่นี่คือ ที่นี่คือโคก
มันเป็นโคก
เดินได้ป่ะเนี่ย
วัดนะเนี่ย
คนเขามาทิ้งสารทิ้งอะไรด้วยเนาะ
อืม
ใช่
ที่นี่
จุดส่วนร่วมเลย
จุดต้นร่วมเลย
จุดศูนย์รวมเลย
เป็นเป็นแค่เป็นคณาเดินได้
จุดศูนย์รวมของ
วัดนะเขตวัดนะเนี่ยนะ
ของวิญญาณเลย
เฮ้ยตอนแรกเขาว่าใหญ่กว่านี่มั้ง
ฮะ
ตอนแรกน่ากลัว เป็นโคกเลยนะสูงนะ
อ้าวล้ำที่วัดก็หมด
นี่ก็เป็นโคกเลย
อืม
ก็ทำนาก็ เหลือไว้เกาะหน่อยเดียวใครมันก็ล้ำตั้ง
เครื่องเครื่องทิ้งเลยนะ
อ้าว เนี่ยก็ต่างคนต่างล้ำ
ติดเนี่ยรถรถนายังทิ้งไว้อยู่เลย
เออ
ใครจะมารักอ่ะ
ไม่มีใครรักเลยชาวบ้านบอกที่นี่ไม่มีไม่มีของหายแน่นอน
ที่นี่ไม่มีใครผ่านเลย และทางเข้ามาลึกลับมากเลยนะ
นะครับ ไม่มีของหายแน่นอนที่นี่
อืมเราต้อง
ทางนี่คือ
คือไม่มีกล้ามาเลย
ไม่มีใครเข้ามา
ทิ้งนาเลย
เข้ามาประมาณสัก จากหมู่บ้านบ้านป่าเนี่ยเข้ามาสักสามโลสี่โลมั้งเนี่ยเข้ามาลึกมากนะครับอยู่ในโคกเลย
วัดไม้แดง
วัดไม้แดง
เรามีมีมีอะไรให้สำรวจไหมข้างในมันรกมากเลยครับ
เข้าไม่ได้แล้ว
จะจะอยากจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูแต่มันเข้าไม่ได้
มันก็มันก็เป็นแค่โคกอะเดินเดินได้เดิน
โคกนะ คือน่าจะเป็นซากวัวสดยุบหมดเลยไหม ลักษณะ
เนี่ยทับถมกันมาเลยมั้ย
ตามกาลเวลา
แค่เห็นองค์พระ
แต่บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นนะเย็นเยือกเงียบ
เย็นเยือกเลยนะ
เยือก
อืม
เย็นมากเลย
เย็นเย็น
ทำนาก็มาพักกับร้านนี้นะปูแผ่นนะก็ปูแผ่นเท่าไหร่ฮะ
เย็นเย็นแปลกๆโหดูดูจากดูจากไม้กระดานแล้วไม่ค่อยมีใครเข้ามานั่งหรอกเนี่ย
ครับ
ฝุ่นบานเลย
ปูนปูน
ฮะ
นี่มีบ่อโยกเลยไหม
เออแผ่นแผ่นแผ่นนั่นน่ะ
จบน้ำ
นี่คืออะไรครับเนี่ยพี่เจษ
ก็เผาไหม
เขาที่มัน
มี
อ๋อทิ้งแล้ว
ทำนาก็แวะพักนี่นะแผ่น
แถวนี้ขอเอาสารเอาอะไรมาตั้งก็
อืม ตั้งทิ้งกันที่ศาลเนี้ย
ใช่ วัดเก่า
เคยมีพระธุดงค์นะเห็นชาวบ้านเขาเล่าอ่ะ ธุดงค์มาปรากฏอยู่ที่นี่เนี่ย
เคยมี วัยรุ่นเข้ามาท้าทายนี่ก็วิ่งกันป่าแตกกันไปหลายคนแล้วนะ
อย่าวิ่งวิ่งไม่ได้เลยตรงเนี้ย
นะครับ
เอา
ที่นี่ก็เป็นที่แรงอีกที่หนึ่งบ้านป่าเนี่ยผมมาสำรวจสองที่แล้วสองที่นี่แรงหมดเลยเนาะ
แรงแรง
เมื่อตั้งแต่วัดนางหงส์วัดนางหงส์ก็ยังไม่ได้ถ่ายลงไปให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย
อืม
นะครับ ครับวันนี้เราก็ทีมงานเรา
ก็มาสำรวจ
สี่คน ก็มาสำรวจวัดไม้แดงนะครับบ้านป่านะครับหมู่บ้านบ้านป่านะครับก็มี
มาแดงอืม ครับผม
เอฟ ซี request มาให้มาสำรวจหน่อยนะครับก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์จริง
ก็ขนลุกขนชันนะครับวิญญาณสัมภเวสีก็
อืม
น่าจะมากมายเพราะมีศาลทิ้งเก่าแก่มากนะครับ
ก็ยังมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้นะแล้วก็มี
อ่า ใช่ใช่ มีพระพุทธรูปเก่า
แล้วก็มีเอ่อคล้ายๆว่าซากอ่า อิฐอิฐนะ
อิฐ ใช่ครับอิฐแดง
อ่าเป็นเป็นโคกประมาณสูงอะสูงอะ
อิฐแดง ใช่ครับเป็นโคกเป็นโคกวัดวัดร้างเก่านะครับก็เป็นวัดร้างที่ถูกลืม
อ่าครับ ยังบ่งบอกอ่า ร่องรอยอยู่
ใช่ ยังยังบ่งบอกว่าเป็นสถานที่ร้างอีกที่หนึ่ง
ครับ
ถ้าใครจะมานะพี่นะตั้งมาที่วัดบ้านป่าก็ได้ถามชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันหมดว่าวัดไม้แดงอยู่ที่ไหน
ครับ
ใช่ไหมวัดไม้แดงนะครับก็วันนี้ทีมงาน เจ พี ทัวร์ทั้งห้าคนนะครับก็มาสำรวจนะครับที่นี่เลยนะครับ
ครับ
อี พี นี้นะครับ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนฝากกดติดตามไปด้วยครับช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์นะครับวันนี้
ครับผม
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ